ทำบุญกับพระปลอมขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรกในโลกยุคปัจจุบันนี้ข่าวพระเยอะ ถูกไหมท่านทั้งหลายก็ อาจจะเคยเห็นมาบ้างเคยเสพมาบ้างเคยเห็นพระรูปนี้แล้วเราศรัทธามาก แล้วก็วันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีข่าวหรือว่าอะไรทำให้เราผิดหวัง ทำให้เรามีภาพจำที่ไม่ดีทำให้เรามีทัศนคติ ต่อพระที่ไม่ดีอีกต่อไป ทำให้ อาจจะมองพระรูปไหนก็เป็นเหมือน เป็นพระไม่ดีหมด อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างหรือบางคนที่มีศรัทธามั่นคง แยกแยะออก ก็ ดีหน่อย ในสมัยพุทธกาลมีพระราชาพระองค์หนึ่ง เป็นพระองค์ที่ชอบทำทาน ชอบให้ทานตักบาตรประจำ นิมนต์พระอรหันต์มารับบาตรในพระราชวังตลอดยาจกหรือว่าคนขอทานแถวแถวพระราชวังนั่นแหละเห็นว่าพระ มาบิณฑบาตแล้วได้อาหารเยอะ นะก็เลยอยากจะปลอมตัวไปเป็นพระบ้างก็เอาจีวรมาห่ม โกนหัวต่างๆอุ้มบาตรเข้ามารับบาตรในพระราชวัง คราวนี้ ยาจกเนี่ยด้วยความที่ไม่ใช่พระจริง ก็เลยต้องพยายามทำให้ตัวเองดูน่าเลื่อมใสที่สุด การจะเดินจะนั่งจะหันจะมอง เรียบร้อยทุกอย่างสำสำรวมน่าเลื่อมใสมาก พระราชาเห็นก็ตักบาตรนะพระปลอมรูปนั้นไปแล้วก็ยังทอดพระเนตรตามไปอีกโอ้ยิ่งเกิดความศรัทธา ทำไมพระอรหันต์องค์นี้ น่าเลื่อมใสจัง ก็เลยให้อำมาตย์ตามไปดูซิว่าท่านจำอยู่ที่วัดไหนพักอยู่ที่ใด จะได้ตามไปฝากตัวเป็นศิษย์ตามไปฟังธรรมะจากท่านบ้างนะพระปลอมองค์นี้เมื่อรับบาตรเสร็จแล้วก็เดินลับพระราชวังไป พอพ้นกำแพงอำมาตย์ก็ตามมานะตามมาดูอยู่ว่าว่า พระองค์เนี้ยจะไปไหนหรือว่าพระปลอมองค์เนี้ยจะไปไหน พอแกเดินพ้นกำแพงแกก็เปลื้องจีวรออกนะเอาจีวรเอาบาตรเนี่ยอุปกรณ์หากินเขาน่ะเอาไปซุกไว้ในป่า นะอำมาตย์เห็นตอนนั้นก็ตกใจแบบอ๋อ นี่มันไม่ใช่พระจริงดังที่พระราชาคิดนี่มัน แต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้กลับไปเล่าไปทูลพระราชาพระองค์ก็น่าจะทรงเสียพระทัยแน่ และก็อาจจะมีจิตอกุศลหรือว่าทำสั่งคนมาฆ่ายาจกคนนี้แน่นอนเลย อามาตย์แกก็เลยตัดสินใจที่จะไม่บอกความจริง เขาก็เลยบอกว่า พระองค์นั้นพอเดินลับกำแพงพระราชวังไปก็หายเข้าป่าไปเลยพระเจ้าข้า พระราชาได้ยินเช่นนั้นก็โอ้ย ยิ่งศรัทธากว่าเดิมอีกหายตัวได้ด้วย <laughs> หายตัวเข้าป่า